ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อในอีกหัวข้อต่อไปเลยนะคะ จะเป็นการบรรยายในหัวข้อ Dust Pole และเทคโนโลยีลดฝุ่น โดยคุณวิโรจน์ โขมพตราภรณ์นะคะ ประธานกรรมการบริษัทนาโนซายน์ เทคโนโลยี จำกัดค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์นะครับ จากบริษัทนาโนไซ คือผม มีความชำนาญในด้านนาโนเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ตัวเร่งปฏิกิริยานาโน การฆ่าเชื้อในอากาศ และตอนหลังเนี่ยผมก็มาทำเรื่องฝุ่น PM 2.5 เนื่องจากว่าตอนเรียน thesis ระดับปริญญาโทเนี่ยผมได้ทำ thesis เรื่องฝุ่น ก็พอจะมีความเข้าใจไอ้ระบบนี้อยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ คือทางผมเนี่ยก็ได้ทำงานในส่วนของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์ในส่วนของกรรมการวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราดูทั้งดินน้ำและอากาศนะครับ ว่ามีมลพิษอย่างไร ส่วนในสภาวิศวกรเนี่ยทางผมอยู่ในฝั่งของถ่ายโอนเทคโนโลยีที่เรามีแล้วเราก็ถ่ายทอดไป ยังหน่วยงานอื่นๆนะครับ แล้วก็โดยความตั้งใจของสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือเราจะใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในประเทศแก้ปัญหาของประเทศนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ประเภทของเครื่องฟอกอากาศ ถ้าเราเรียงตามประสิทธิภาพเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้น้ำจับอันนี้คือทำง่ายในอุตสาหกรรมก็ใช้คือ Wet Scrubber นะครับ ประสิทธิภาพมันไม่เยอะเลยนะครับ ต่อมาประสิทธิภาพที่ดีกว่านี่ก็คือระบบไส้กรอง และต่อมาก็คือระบบไอออนนะครับ แล้วก็เรื่องไฟฟ้าสถิต การใช้น้ำจับก็ยกตัวอย่างเช่น ยักษ์เขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เราใช้น้ำจับ ซึ่งน้ำจับเนี่ยมันก็คือดูดอากาศเข้า แล้วก็ไปผ่านในโฉดเล็กๆเพื่อให้น้ำกับอากาศสัมผัสกัน เพื่อให้โดนกันแล้วก็จับฝุ่น ในอนาคตถ้าฝุ่นมีปริมาณเยอะๆเนี่ยน้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำขุ่นหรือน้ำโคลนไปเลยในเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันมีความสกปรกเยอะ ส่วนไส้กรองเนี่ยประสิทธิภาพดี แต่ข้อเสียคือมันตัน คือแรกๆเนี่ยมันจะประสิทธิภาพเต็มร้อยเลย พอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มตันและประสิทธิภาพก็จะเริ่มต่ำลง ต่อมาเป็นระบบของไอออนนะครับ ไอออนตัวนี้เราก็คือเรา ทำเป็นตัว dust ion ที่โชว์อยู่ที่โต๊ะนะครับ เป็น Dust Pole กับตัวเป็นไอออน ซึ่งข้อดีของอันนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้ไส้กรอง ทำงานได้ต่อเนื่องประสิทธิภาพคงที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มันทำงานได้แล้วก็ประหยัดเงิน ต่อมาก็เป็นไฟฟ้าสถิต ก็คือระบบที่ใช้ในอุตสาหกรรมก็คือ ESP Electrostatic Precipitate นะครับ ประสิทธิภาพมันสูงสุดแต่ราคาแพงสุดครับ อ๋อ ตัวหนังสือมันขยับไปขยับมานะครับ ก็คือ เครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นตามแอปพลิเคชันการใช้งานทั้ง 3 แบบเนี่ยก็คือในห้องนะครับ indoor semi outdoor นะครับคือกึ่งกลางแจ้ง แล้วก็ outdoor คือกลางแจ้งนะครับ ก็ indoor เนี่ยที่เรานำเสนอก็คือเป็น Dust Ion ก็เป็นระบบที่ไม่ใช้ไส้กรอง ซึ่งเราใช้เทคโนโลยีของประเทศนะครับ แล้วก็ทำเพื่อห้องเรียนปลอดฝุ่นโดยเฉพาะเพราะว่ามันไม่มีไส้กรองไม่มีวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ คือเป็นตัวสีดำนะครับอยู่ที่โชว์อยู่ที่โต๊ะ ส่วน Dust Pole ตัวนี้เนี่ยเราตั้งใจใช้ outdoor เพราะว่าเครื่อง outdoor เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันจะมีอยู่คือตัวนี้นะครับที่เขาใช้กัน ซึ่งมันเป็นตัวใหญ่แล้วก็ราคาค่อนข้างแพง ถ้าเป็นระบบ ESP เนี่ยก็ราคาแพงมากตัวหนึ่งหลายล้านนะครับ ส่วนของเราเนี่ยเราใช้งบถูกมากนะครับ เป็นหลักหมื่น ซึ่งเราสามารถติดตั้งหลาย ๆ ตัวได้ ต่อมาอันนี้เป็นตัวอย่างของประเทศจีนในเมืองปักกิ่ง แล้วก็ในหลายเมืองนะครับ เพราะว่าเมืองที่โดนฝุ่นที่รุนแรงระดับโลกเลยเนี่ยก็คือมีอินเดียกรุงเดลีนะครับ แล้วก็จีนก็คือปักกิ่ง ตัว Smog Free Tower เนี่ยถ้าดูจากขนาดของมันเนี่ยคิดว่าความสูงน่าจะใกล้ๆเคียง 6 เมตรเมื่อเทียบกับคนนะครับ แล้วก็เขาติดตั้งอยู่หลายที่นะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพการใช้งานของมันว่าเป็นยังไง ต่อมาก็มาดูเรื่อง semi outdoor semi outdoor เนี่ยคือพื้นที่โดยรอบๆเนี่ยมันโล่ง แต่ด้านบนมี shading นะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำงานหนักมากกว่า indoor นะครับ คือมันจะมีอากาศภายนอกมาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งคิดว่าในอนาคตน่าจะพัฒนาก็คือรูปแบบประมาณนี้นะครับ ต่อมาถ้าเป็น outdoor เลยนะครับ ตัวนี้เป็นโจทย์ยาก ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเครื่องตัวใหญ่ ๆ นะครับ อย่างในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ไส้กรองก็คือตัวสีส้ม แล้วก็อันนี้คือสถานีรถไฟ สิ่งที่เราอยากจะทำคือตัวนี้นะครับ Dust Pole เพราะว่าตัวเล็กกว่าใช้งบประมาณน้อยกว่า ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์คือเป็น Green Energy ด้วยนะครับ และอันนี้คือ Smog Free Tower จะสังเกตว่าไอ้ตัวสีส้มเนี่ยที่ติดอยู่ตามถนนไฮเวย์ในต่างประเทศเนี่ยคือประโยชน์มัน 2 อย่างคือบรรเทาเรื่องฝุ่น PM ในอากาศ กับเรื่องความปลอดภัยของทัศนวิสัยในการขับรถ ซึ่งผมเคยสอบถามของ เพื่อนนะครับที่ทำระบบจราจรเขาบอกว่าเขาเคยมาเชียงใหม่ช่วงที่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ย ติดไฟแดงอยู่ตามสี่แยกเนี่ยบางทีช่วงประมาณ6 โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยทัศนวิสัยก็ไม่ดีละก็คือ ไฟแดงไฟเขียวพอไฟเขียวปุ๊บอยากจะออกตัวแต่ก็เสียวว่าจะมีรถทางฝั่งไหนมาหรือเปล่า เพราะว่าทัศนวิสัยมันแย่ลงนะครับ คราวนี้เราก็ได้ความกรุณาจากแลบของอาจารย์ประพัฒน์นะครับ คือเป็นความโชคดีที่เมืองไทยเนี่ยมีแลบมาตรฐานและ accuracy อยู่แห่งเดียวนะครับ ในเมืองไทยคือที่พระจอมเกล้าธนบุรี อาจารย์ก็ให้ความกรุณาเราในการพัฒนาเครื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีแลบเนี่ยเราจะทำของดีไม่ได้เลย คือเราไปอ่านในงานวิจัยของในประเทศและต่างประเทศอะเขียนไว้แค่บรรทัดเดียวคือไอออนลบเนี่ยจับฝุ่นได้ดี แต่ไม่เคยมี บทความไหนหรือตัวเลขอะไรที่แสดงให้ดูว่ามันดีอย่างไรนะครับ เราไม่เคยเจอ แต่เราได้มาเจอที่แลบของอาจารย์ประพัฒน์เนี่ยเราได้ทดสอบไปทั้งหมด 13-14 รอบแล้ว เราก็จะได้ตัวเลขจากโมเดลที่ 1 2 3เนี่ยมาเรื่อยๆ จนตอนหลังเนี่ยมันเริ่มเข้าที่เดี๋ยวจะอธิบายผลแลบนิดนึงนะครับ ก็คือ ทางด้านบนเนี่ยนะครับ มันชี้ตรงไหนตัวเลขนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันทำค่าอากาศสะอาดได้ 47.34 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง หมายถึงว่าเครื่องเราตัวนี้อากาศสะอาดคือ CADR เนี่ยคือค่า Clean Air Delivery Rate ก็คืออากาศที่ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ มีฝุ่นเป็นศูนย์เนี่ยไอ้เครื่องตัวเล็กๆตรงนี้ใช้ไฟแค่ 2 วัตต์นะครับ 2 วัตต์คือถ้าเราเทียบกับพัดลมสายหน้าฮาตาลิเนี่ย อันนั้นเนี่ยใช้พลังงาน 100 วัตต์ นะครับ แต่ของเราเนี่ยใช้แค่ 2 วัตต์คือ1ส่วน50ของเขาเนี่ยแล้วเราสามารถผลิตอากาศสะอาดได้ 47 Q นะครับ 47 Q เนี่ยอาจารย์ประพัฒน์แกก็บอกว่ามาตรฐานเนี่ยแล้วควรจะใช้กับพื้นที่กี่ตารางเมตร อาจารย์แกบอกว่ามาตรฐานของไทยที่ควรจะใช้เนี่ย minimum เลยคือ 3 เท่า 3 เท่าของห้อง เนื่องจากว่าเราจะมี air change 3 รอบ air change รอบที่ 1 คืออากาศที่มีอยู่ในห้อง air change รอบที่ 2 คือฝุ่นที่อยู่ในห้อง air change รอบที่ 3 คือ อากาศที่มันรั่วเข้าห้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาอากาศที่เครื่องเราผลิตได้เนี่ย 47 Q เนี่ยมาหาร 3 นะครับแล้วหารความสูงของเพดานในห้องแลบเราก็จะได้ในพื้นที่ คือสิ่งที่เราได้คืออากาศสะอาดอย่างน้อย 3 เท่าถูกเติมเข้าไปในห้อง หมายถึงว่าในห้องปิดนะครับ เราผลิตอากาศสะอาดได้ 3 เท่านะครับ ซึ่งหลังจากการทดสอบนี้นะครับ มันจะมีค่า C ต่อค่า CO ตัวนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าค่าฝุ่นเริ่มต้นในห้องแลบนี่เรา generate ฝุ่นได้มีค่าสูงมากนะครับ 1,800 ไมโคร ในขณะที่เชียงใหม่เองอาจจะโดนแค่ 800 หรือ 600 กรุงเทพนี่ 200 แต่เรา generate ฝุ่นที่ 1,800 เลยนะครับ พอ 1,800 เนี่ยเราก็จะได้เส้นสีส้ม ผ่านไปเวลา 30 นาทีเนี่ยฝุ่นลงประมาณ 55% ตัวเล็กๆของเราเนี่ยใช้ไฟแค่ 2 วัตต์ฝุ่นลง 55% นะครับ ต่อมาคราวนี้เราก็มาดู ว่าถ้าสมมุติเราไอ้ตัวเล็กตัวนี้หรือเสา Dust Pole ที่เราทำอยู่เนี่ยว่า ความเร็วลมเท่าไหร่จะมีการรบกวนระบบเรา เพราะใน outdoor เนี่ยมันไม่เหมือนในห้องปิด ห้องปิดเนี่ยเราปิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ run เครื่องตัวเล็ก แล้วก็ได้ค่าอากาศสะอาดว่า 47 Q เหมาะสำหรับพื้นที่กี่ตารางเมตร แต่ถ้าเป็น outdoor ปุ๊บเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องอากาศมัน dynamic มันสามารถปลิวอะไรเข้ามาได้ใช่ไหมครับ พอมันปลิวเข้ามาเนี่ยระบบของเรายังทำงานได้อยู่หรือเปล่า เราก็ลองคำนวณ การ flow แบบ over flat plate ก็คือ fluid mechanic นะครับว่า ถ้าเราเทียบกับ เป็นหม้อแกงเราใหญ่ๆเนี่ยถ้าเรากวนแรงๆ แล้วเราใส่น้ำปลาไปหยดนึงเนี่ยโอกาสมันก็จะเรากวนเร็วๆ มันก็จะเค็มเร็วใช่ไหมครับก็ mix well mix อยู่ในระบบของเรา คราวนี้เนี่ย การกวนเร็วหรือมีลมเข้ามารบกวนระบบของเราด้วยความเร็วเท่าไหร่มันถึงจะไม่กระทบต่อ Dust Pole ของเรานะครับ หรือเป็นเครื่องขนาดเล็กของเราเพราะเราไม่มีพัดลมในระบบเราที่เราประหยัดไฟเพราะหนึ่งเนี่ยเราเป็นมิตรกับธรรมชาติคือเราใช้สิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยก็คือความชื้นในอากาศในการจับฝุ่น คือของเราเนี่ย mechanic ในการจับฝุ่นของมันเนี่ยคือว่าฝุ่น PM ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประจุบวก ถ้ายิ่งเป็นฝุ่นจราจรเนี่ย ตอนที่เราขับรถออกไปเนี่ยเราใช้น้ำมันที่เป็น ไฮโดรคาร์บอนใช่ไหมครับ น้ำมันที่มีไฮโดรคาร์บอนมันจะมีสารก่อมะเร็งชื่อ PAH Polycyclic Aromatic Hydrocarbon ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสารก่อมะเร็งแล้วถือว่า PM 2.5 ตัวหนึ่งด้วย ส่วนระหว่างที่เรา ขับรถไปคือ 1 มี PHA นะครับ 2 ก็คือว่า สารในน้ำมันที่เราขับรถเนี่ยแล้วก็ในน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเครื่องจะมีโครเมียมแคดเมียม ตะกั่วและก็สังกะสี น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันก็จะหลุดมากับไอเสียของเราเมื่อรวมตัวกับออกซิเจนในอากาศเนี่ยก็เป็นโลหะออกไซด์ก็มีประจุบวกเหมือนกัน แม้กระทั่งเราเบรกก็คือในผ้าเบรกอ่ะมีเหล็กกับ แมงกานีสซึ่งตัวเนี้ยก็ก่อให้เกิดฝุ่น PM ที่เป็นโลหะออกไซด์เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็จะทำให้เกิดฝุ่น PM แล้วเราต้องมีประจุบวกเราใช้ประจุบวกที่ออกมาของฝุ่น PM เนี่ยเราใช้ประจุลบไปคลุมมันโดยรอบแล้วหลังจากนั้นก็มีความชื้นในอากาศซึ่งมีขั้วบวกเหมือนกันมาจับฝุ่นให้ลงพื้นอีกทีหนึ่งการลงพื้นมันก็ดีกว่าลงปอดนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ เราใช้ความชื้นในอากาศที่เรามีอยู่มากเนี่ยมาช่วยจับมัน ต่อมาอันนี้เป็น ท้ายๆแล้วนะครับขอโทษทีที่เกินเวลาก็คือมันมีการทดสอบของ Smog Free ของจีนเนี่ยว่ามีข้อจำกัดอย่างไรนะครับก็คือว่าเราดูที่ความสูงเมตร 80นะครับแล้วก็ความเร็วลมที่เรา control นี่คือ 0.01 เมตร per sec คือ near zero wind นะครับ แล้วก็เราวัดที่ PM 10 อย่างเดียวนะครับอันนี้คือแถบสีถ้าลดลง 50% ฝุ่นในอากาศจะได้แถบสีเขียวถ้าลดลงเยอะๆจะเป็นแถบสีน้ำเงินจะสังเกตว่า Smog Free Tower เนี่ยที่มีความสูง 6 เมตรเนี่ยวัดความสูงเมตร 80เนี่ย ได้แค่ 2 เมตรนะครับนี่คือ 1 เมตร 2 เมตรระยะปลอดภัยรอบตัวเครื่องเนี่ยแค่ 2 เมตรจะได้สีเขียวกับสีฟ้าเพราะฉะนั้นนี่คือข้อจำกัดของ dynamic แต่ของเราเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ย ใกล้เคียงกับตัวนี้แต่ต้นทุนเราถูกกว่ามากและใช้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วเราก็ สามารถเพิ่มประจุลบเข้าไปได้อีกเพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้น นะครับแล้วก็ลองเทียบกับต้นไม้นะครับว่าต้นไม้ปีนึงลดฝุ่นได้ 1.4 กิโลกรัมต่อปีเนี่ย ตัวเล็กๆของเราตัวสีดำเนี่ยจะเท่ากับต้นไม้ 5,189 ต้นคือการลดฝุ่นของมันได้ประมาณ 5,000 กว่าตันนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณวิโรจน์ โขมพตราภรณ์มากๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา